ดวลจุดโทษก่อนเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองบาร์เซโลนาพบปารีสแซงต์แชร์กแมง คนแรกครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เจอกับจารุจิดอนนารุม่าแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับไม่พลาดครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ดอนนารุม่าไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้เลยครับ เอาละครับมาดูคนแรกของทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ขาหยาบมาแล้วยิงลูกนี้ไม่พลาดเหมือนกันครับมา ไปมุมเดียวกับเลวานดอฟสกี้เลยครับเอ็มบัปเป้ คนที่สองของบาซ่าครับเจ้าคันเซโลเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ซัดเสียบคานเข้าไปเลยครับคันเซโล ฟาเบียนลุยเจอเตอร์เซเกนแล้วยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเอาเลยครับ เซฟก่อนแล้วทางฝั่งของเตอร์เซเกน เจ้าเฟลิกครับ ขาหยับแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหดอนนารุม่าไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับจังหวะนี้ อุดมันเดมเบเล่ครับ เดมเบเล่ก็ไม่เข้าครับโอ้โห ยิงเตอร์เซเกนไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ครับ ลาฟินยาครับยิงลูกนี้ดอนนารุม่าก็ไม่ยอมแล้วครับโอ้โห เอาล่ะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้าเพื่อตีเสมอครับ ขาหยับแล้วยิงไม่พลาดครับลีคังอินสองประตูต่อสองครับ คนที่ห้าของบาร์เซโลนาครับอิลคายกุนโดกันก็แปนนิ่มๆเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาล่ะครับคนต่อไปของปารีสแซงต์แชร์กแมง ไม่เข้าแพ้นะครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับวีตินยาเจอกับเตอร์เซเกนขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปเลย ตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามครับปารีสแซงต์แชร์กแมง คนที่หกของบาร์เซโลนาครับ แฟรงกี้เดิร์ดยองโอ้โหเอาละครับ เกมพลิกแล้วครับแบบนี้คนต่อไปของปารีสยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ แล้วเป็นทางด้านของเมนเดสยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับเตอร์สเกนยังช่วยบาร์เซโลนาไว้ได้ครับ เปรดี้ เปรดี้ยิงไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับโอกาสปิดเกมหนที่สองของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเลยครับ อาร์ซับฮากิมี่ครับเจอกับเตอร์เซเกน เข้าเพื่อปิดเกมครับฮาคิมี่ไม่เข้าครับโอ้โห เตอร์เซเกนเซฟอีกแล้วครับจังหวะนี้ คนที่แปดครับโรนัลอาราโค เรียบร้อยครับบาร์ซ่าขึ้นนำสี่ประตูต่อสามครับ แล้วคราวนี้ปารีสยิงไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ ลูคัสแอกนองเดสยิงเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อสี่ครับ ทางเดสคิดเตนเซน ขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหเกือบปัดได้ครับดอนนารุมา เอาละครับเอาละครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้าเพื่อสู้ต่อครับ เป็นทางฝั่งของเอมิลี่ครับเจอเตอร์เซเกน โยกไปซ้ายขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้ครับเตอร์เซเกน คนต่อไปของบาร์เซโลนาครับคนที่สิบครับ เป็นทางด้านของจุสกุนเดขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับไปคนละทาง แบบนี้คนต่อไปของปารีสไม่เข้าแพ้ครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับเป็นทางด้านของมาควินยอสขาหยับแล้วยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้ครับ